เอาให้จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าปีอะไรด้วย แล้วก็นี่เหรียญแรกในชีวิตที่ได้ด้วย เนี่ยได้มา เฮ้ย ข้างเลื่อย ถ้าข้างเลื่อยนี่7ฝ่าเลย
ใช่แต่จริงอะ
เฮ้ยข้างเลื่อยด้วยอ่ะ7กว่าเลย ถ้าเหรียญพ่อเพชรวัดท่าหลวง7กว่านี่สนุกครับ
ใช่
เหรียญพ่อแดง
อืม
พ่อแดงเขาบันไดอิฐ ทำไปทำมา คือเหรียญเนี้ย บล็อกเขาเรียกอะไรบล็อกเลข 8เพราะจริงๆตัวเนี้ยคือ
ใช่
A ถ้าภาษาขอมนะเนี่ย เอหิ นะครับ เอหิมาเลหิเนี่ย อันเนี้ยคือตัว A นะในภาษา ขอม ต้องบอกว่าสวยๆก็แตะแสนอันนี้สวยไหม
สวยดิ
สวยๆก็เป็นแสนเพราะเป็นเนื้ออะไรเป็นเนื้ออัปปาก้าเป็นเนื้อพิเศษ แจกครอบครัวเซียนพระเขาก็ตั้งกันไปเอาวันนี้คือเหรียญพ่อแดงอ่ะเป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้อหายาก นะครับโดยคือหายากกว่าทองแดงอ่ะเอา อัปปาก้าเนี่ยต้นทุนสูงกว่าแข็งทำได้น้อย คุณค่าของพุทธคุณพ่อแดงเท่ากันหมดแต่คุณค่าทางการสะสมแบบนี้หายาก พ่อแดงว่าเขามาดิดเลี่ยมพร้อมแขวน แล้วสวยอันนี้คือสวยแบบไม่ได้ใช้นะ เนี่ยคุณดูดิ ไม่ได้ผ่านการใช้เลยเดิมๆทั้งหมด นี่ก็ นักโทษถูกประหารชีวิต
ใช่
ถูกไหมแอบเอาเหรียญพ่อแดง
อืม
ไว้ในตัว ปืนอาก้า2กระบอกยิงไม่ออก
ยังไม่ออก
นี่คือเรื่องราวของเหรียญพ่อแดง2 นาที
2 นาที
นี่จัดให้กับพระเครื่อง นะครับยอดนิยม เอาไปเลี่ยมทอง นะครับก็จะ แจ๋วแววเลย เอาไปเลี่ยมทองก็จะแจ๋วแววเลยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ นะครับ ผมรู้ครับพระเหรียญแบบนี้ไม่มีใครไม่รู้ราคาเขารู้ราคากันทั้งประเทศผมเห็นราคาที่ใส่อยู่เอาว่าผมเคยแบ่งปันเหรียญหลังอะไม่เห็นอะไรเลยลื่นๆนะ
ใช่
ครับ 28,000 อันนี้คือสวยคุณไปดูใน อะไรนะไลฟ์สด หรือว่า TikTok
อืม
นะหรืออะไรของเซียน เมืองเพชรเขาจะบอกสวยๆนะเขารับซื้อกันเป็นแสน แต่ที่นี่คุณได้ใส่ราคาประมูลกันเอาตามใจชอบ เหรียญนี้บล็อกนี้เนี่ยอัปปาก้า ค่านิยมก็เป็นแสนอยู่แล้วครับเหลือ5 วิสุดท้ายกลับไปดูราคากันนะตอนนี้ 42,000 โอ้โห
อืม
สองทองแดงยังซื้อไม่ได้นะราคานี้นะ
ใช่
นะครับ เขาเรียกชื่อกันแจกพ่อครัวเหรียญพ่อครัว ราคานี้นี่ผมบอก เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยเก็บพ่อแดงอย่างนี้คือ สบายใจ นี่ฮะแล้วสวยด้วยเหรียญนี้อ้าว พรุ่งนี้คือฮาแน่นอน คือฮาเพราะอะไรเพราะถูกกว่าที่อื่นเขาเกินครึ่ง ใครได้ไปครับรายการนี้
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่สุมิตรนะครับ 44,000 บาท
นี่ไปเลี่ยมทองได้เลยพอเลี่ยมทองก็อีกประมาณสัก 17,000 18,000 เท่ากับได้ค่าทองฟรี
ใช่
เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับเห็นไหมดูฮะ คือเหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลย พี่สุมิตรกด111มาเลยฮะ โอ้โห ถ้าผมซื้อพระระดับนี้คุณไม่ต้องกลัวเลย กล่องเนี้ยใครเอา 70,000คือผมอะคุณคิดว่าเซียนพระซื้อพระราคาเนี้ยเขาต้อง เป็นพระอะไรแล้วต้องกำไรเท่าไหร่
ใช่
ถ้าเวลาเซียนพระเขาปล่อยพระกัน
กล่องนี้เอา 70,000 ครับ
แต่ใครจะไปปิดแต่ 70,000เห็นแต่กล้อง วัตถุโบราณจะเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ ใครอยากได้พระกุไปใช้พุทธคุณ นึกถึงพี่ทวีเลยนะ
ใช่ครับ
อ่ะใครอยากได้พระกุแบบนี้ไปใช้พุทธคุณ อย่างเงี้ยเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยประกบข้างด้วยพระโมคคัลลาพระสารีบุตร องค์นี้ใครอยากได้พระกุไปใช้พุทธคุณผมเอา 8,000
เอา 8,000
เอา 8,000 อยากให้เฉยๆเนี่ยถ้าคุณได้ไปส่องพระแบบนี้คุณดูพระกุเป็นเลยเดี๋ยวในกล่องนี้ค่อยเปิดกัน
ใจไม่ถึงเลยผม
อย่าเปิดมาคอยอฮอคือจริงๆนะถ้าผมแยกแบ่งได้3องค์3องค์ 30,000 3องค์3องค์ 30,000เนี่ย3ชุดเนี่ยคนปิดแน่นอน อ่ะอันนี้ 8,000 นะสนิมหยกขึ้นแบบนี้อายุต่ำๆมันคือ700ปี700ปีนี่ปีละ10 บาทได้
ใช่
นึกถึงพี่ประสงค์พงษ์มา ปึ๊บ โอเค
ปิด 8,000 ครับพี่ทวี
โอ้โหพี่ทวี นี่ครับ เนี่ยคู่ควร ผมบอกเลย นี่ พี่ศรีด้วยวันนี้เกือบแสนแล้วผมเช่าพระวันหนึ่งก็หลายแสนครับ
พระกุพิมพ์
แต่เช่าพระแท้ไม่ได้เอาเงินโยนทิ้งน้ำครับ
3
พระเครื่องเป็นของที่เล่นกันกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ เพราะ นะฮะเป็นวัตถุโบราณที่มีพุทธคุณ เหรียญเมืองปาจีน นะฮะเหรียญหลวงพ่อด้วงวัดหลวงปีชากูล เหมือนเลข8เมื่อกี้ไหม เอหิ นะฮะทนัง ลาพังเห็นป่ะเนี่ยเห็นไหมเหมือนเลข8เมื่อกี้ไหม
ใช่
เนี่ย นะเอหิทานังลาพังลาพังก็คือลาภ โหย นี่คืออาจารย์ทองดีวัดท่าเกวียน บางคนไม่รู้นะเพราะเหรียญท่านหายากเหรียญท่านมีเหรียญลงยา อาจารย์ทองดีวัดท่าเกวียน นะปี2487งานเหรียญแบบนี้เป็นงานเหรียญของร้านชะโลกุล ร้านชะโลกุลเนี่ยเขาจะแกะเป็นเลขอาราบิก หรือแกะเลขท้าย2ตัวไม่มี24ข้างหน้า นี่คืองานร้านชะโลกุล
อืม
ท่านเก่งยังไง พ่อแช่มวัดตากล้องเนี่ยเคยไป ทดสมัยก่อนพระเขาจะชอบลองวิชากัน
ใช่
พ่อแช่มก็เรียกพระมาพ่อแช่มนี่เข้ากรุงเทพบ่อยนะ
อืม
ก็เมืองปทุมเนี่ยยังขอให้ท่านน่ะสร้างพระคุณแผนดินนาตพลเอาไปแจกงานฉลองโบสถ์ที่วัด พ่อแช่มก็เสกเหล็กจานเนี่ย ปล่อยไป เป็นจิ้งเหลนเสกเหล็กจานเป็นจิ้งเหลน
ใช่
แล้วก็ปล่อยไป บางองค์ก็จับไม่ทัน
อืม
บางองค์จับได้ ก็เป็นจิ้งเหลนก็ปล่อยไป คือจนครบ9องค์แล้วอะ หลวงพ่อทองดีเนี่ย จับทีหลังข่าวเพราะอะไรเพราะหลวงพ่อทองดีเนี่ย พรรษาน้อยที่สุด
สาวน้อยครับเนี่ย
หลวงพ่อทองดีเรื่องนี้มีอยู่ใน นะฮะ Google ไป search ได้
YouTube นี่
เอาเหรียญหลวงพ่อทองสุขปี17เมื่อกี้มา
หลวงพ่อทองสุข
คุณรู้ไหมครับว่าหลวงพ่อทองดีวัดท่าเกวียนเนี่ยเป็นคนที่จับจิ้งเหลนตัวนั้นได้แล้วสะกดให้กลับมาเป็นเหล็กจานเหมือนเดิมแล้วคืนพ่อแช่ม นั่นแหละครับ หลวงพ่อแช่มแล้วก็พระนนทบุรีเขาจึงเรียกหลวงพ่อทองดีว่าผู้ชนะ10 ทิศหลวงพ่อทองสุข บอกกับปากตัวเองบอกกับลูกศิษย์ว่า พระอาจารย์ทองดี ท่านเก่งจริงท่านเก่งมากจากปากหลวงพ่อทองสุข วัดสะพานสูงหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนี่เป็นคนเพชรนะครับ เป็นคนเพชรบุรีนะเป็นคนเชื้อสายลาวเพชรบุรี นะครับ ถ้าท่านไม่แน่จริงเหรียญปี2487ของท่านจะมีเงินลงยาเหรอ นี่แล้วท่านก็สร้างหนุมานไง
อืม
หนุมานสะกดทัพ
ถูก ดัง
แล้วลูกศิษย์หลวงพ่อทองดีคือใครพ่อเล็กวัดเขาดินไง
โอ้โห
หนุมานพ่อเล็กองค์เป็นหมื่น
ใช่
แต่หนุมานหลวงพ่อทองดีองค์หลายหมื่นและหาของยาก นี่ครับ
กี่บาทคะ
เหรียญเนี้ยนะครับเอา 9,800 บาท
เอา 9,800 บาท
9,800 บาทเป็นเหรียญที่ผิวเดิมยังอยู่และสวย อ้าวนะครับ ไม่ทันแล้ว พี่พรปวเรศ
ใช่ปิดไปแล้ว
พี่พรปวเรศปิดไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไทย
อ่ะเดี๋ยวต้องคอยหากันนะครับ
ใช่
อ่ะในถุงเนี้ยจะอะไรก็แล้วแต่นะเอาแบบว่า ปู่บุญ เหรียญสตางค์แบบเนี้ยเพราะผมว่าช่องแคร์ยังเอาไปติดหลังล็อกเก็ตท่านเลยพ่อจงรูปหล่อพ่อจงหน้าต่างนอก อันนี้ปู่สุกนะ
เพราะผู้บุญเท่าไหร่ครับพี่
ปู่บุญ พิมพ์นี้หายากนะ
ใช่
ถ้าคุณไปหาพระหลวงปู่บุญนะพิมพ์นี้หายากนะครับ
รายละเอียดดีมากครับข้อมูลแน่นพี่ศรีมณีพุทธ
ครับ ขอบคุณครับนี่หลวงปู่บุญพิมพ์นี้หายากนะหายากกว่าพิมพ์ เหล่านี้นะ นี่ ปู่บุญองค์นี้ ใครเอานี่คุณดูด้วยความที่เป็นเนื้อเมกะพัดอันนี้เป็นยุคต้นเนี่ยนะที่หายากเพราะเป็นยุคแรกๆเห็นไหมจะเก่ากว่ายุคปลายๆ
ประมูลครับผู้บุญ
และอันเนี้ยแกะพิมพ์โบราณเลยเห็นไหม
ใช่
เนี่ย องค์นี้ อ่ะ เอานาทีเดียว
เอานาทีเดียว
แต่แย่งชิงกันเอานาทีเดียว นี่ นะครับกับกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
พ่อจงเอา12,000ครับ นี่รูปหล่อพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปี2495 2495นะ นี่ เอา 12,000 บาท หลวงพ่อทองสุขไปแล้วครับ
มาแล้วครับเปิดแรก
ยุคต้นเนี่ยเนื้อเขาเนี่ยเนื้อเดียวกับปู่นาควัดห้วยจระเข้เนี่ยไหมครับ เนื้อเดียวกับปู่นาควัดห้วยจระเข้ไหมครับ ถ้าเทียบอันนี้กับอันนี้เนี่ย อันนี้เก่ากว่านะ
ใช่
เห็นไหม ปู่บุญกับปู่บุญมาวางเทียบกันเนี่ย เป็นที่หมายากทั้งคู่อันนี้เก่ากว่านะ อ้าวนะครับ โอ้โห ปู่บุญ10,000 เดียวแต่อีกหน่อยก็หาไม่ได้ตอนนี้ก็หาไม่ได้แล้วถ้าไม่ดีจริงเจ้าสัวของท่านไม่องค์เป็นล้านล้าน ถูกไหม ถ้าไม่ดีจริง นะฮะผงยาจินดามณีของท่านไม่องค์เป็นล้านล้าน
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ทวีนะครับ 11,000 บาท
พี่ทวี ปิดเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ เหรียญพ่อเพชร คุณเคยเจอเหรียญ ปั๊มพ่อเพชรที่เก่าขนาดนี้ไหม
โอ้พี่โชติกรไม่ทันนะครับนิดเดียวพี่
พี่จะมาไม่ทันเนี่ยฮะผมถามว่าคุณเคยเจอ เหรียญพ่อเพชรสามเหลี่ยม ที่เก่าแบบนี้ไหม นี่เดี๋ยวรายการสุดท้ายเนี่ยผมให้กับพระเครื่ององค์หนึ่งอ่ะ นี่ หลวงพ่อเพชรถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นั่นถูกป่ะ ถ้าพิจิตรต้องอะไรพ่อเพชร
ใช่
ถ้าพิษโลกต้องอะไร พุทธชินราช
อืม
นี่ใช่ไหมฮะ เขาจึงมีการสร้างรูปนะ พระพุทธชินราช และหลังหลวงพ่อเพชรไง เห็นป่ะ แล้วพิจิตรสมัยก่อนขึ้นกับอะไรมณฑลพิษโลกณปัจจุบันงานประกวดที่จัดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรยังให้คณะกรรมการไปพักโรงแรมที่พิษโลกเลย
ใช่
เพราะเขาเป็นเขตติดต่อกัน เรื่องราวของหลวงพ่อเพชร กระไหลแบบนี้ไม่ใช่พระใหม่เด้อเดี๋ยวไปดูข้างล่างคืออะไร นะครับ กระไหลแบบนี้ แล้วเนื้อพระแบบเนี้ย2 4 7 กว่า 8 กว่านู่นนะ
พี่เปิดอะไร3,000ดิ
ฮะ
พี่เปิดอะไร3,000
ยังไม่ได้เปิดอะไรเลย
พี่เขาปิด3,000หนูก็งง
พี่เขาอาจจะดูไลฟ์ตอนแรกเข้ามา บางคนเข้ามาจะเห็นไลฟ์ตอนแรก
อ๋อ อ่า
คือบางทีเลื่อนไปแบบเป็นตอนแรกๆอ่ะ
พี่
แล้วก็ปิดก็จะขึ้นเป็นณปัจจุบัน
กำลังทำแมชชีนกลับไป
นี่
ย้อนมันย้อน
ผมเห็นเหรียญแบบนี้รู้ไหมนึกถึงอะไร ผมนึกถึงพ่อขันนกกระจาบ
ใช่
เอาให้จริงๆอ่ะไม่รู้ว่าปีอะไรด้วย แล้วก็นี่เหรียญแรกในชีวิตที่ได้ด้วย เนี่ยได้มา เฮ้ย ข้างเลื่อย ถ้าข้างเลื่อยนี่7 ฝ่าเลย
ใช่
พี่อยากรูปขอ15,000ได้ไหมจุ๊บจุ๊บทองที่เลี่ยมกับรูปยังเกินเลยครับ
โอ้โหเลยจะเชื่อ
เฮ้ยข้างเลื่อยด้วยอ่ะ7 กว่าเลย ถ้าเหรียญพ่อเพชรวัดท่าหลวง7 กว่านี่สนุกครับ สนุกแน่นอนเหรียญนี้ แล้วตัวผมเองเนี่ยเพิ่งได้เหรียญนี้เหรียญแรกด้วย น่าเก็บไปหาข้อมูล
เพิ่มอีกหน่อย18,000
ทองเลี่ยมยังเกิน18,000เลยครับพี่
พี่ ที่ปิดพอแดงชื่ออะไร พี่โชติกร พอแดง
เอา2 นาทีสิเหรียญนี้
2 นาที มาแล้วครับเปิดแรก
โหแล้วเป็นเหรียญข้างเลื่อยนี่คือปี7 กว่าแน่นอนครับ เนี่ยเห็นหลังเนี่ยนึกถึงพระขันนกกระจาบเลย
ใช่ขอดูหลังครับ
นี่ครับขอดูหลังเนี่ยหลังเดียวกับพระขันนกกระจาบเลยครับ ราคามาเวลาก็ต้องเดินให้เขา นะครับส่วนองค์ข้างล่าง หายากมาก 25,000 บาท อะไรของแอร์บางโพน เนี่ยปิดตาพ่อดิ่งวัดบางวัว ปิดตาหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว นี่ ใครปิดไปพี่โชติกรใช่ไหมเดี๋ยวมาพูดคุยกันอ่ะน้องแบงค์พี่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งรบกวนน้องแบงค์
ใช่ พ่อเพชรท่าหลวง เอานี่ครับ สวยพี่เหรียญนี้นะครับนี่ครับพ่อเพชรวัดท่าหลวงโอ้โห นี่เป็นพระพุทธรูปปางชนะมารนะครับ แค่มีไว้ในคอหรือในบ้านนะครับก็ ชนะทุกสิ่งอย่างนะครับ ชนะทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ใครคิดไม่ดีกับเรานะครับก็จะสะท้อนย้อนกลับไปเหมือนกับส่องกระจกนะครับนี่คือพระพุทธรูปปางชนะมาร แม้แต่มารมาผจญก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนี่ครับ แล้วเหรียญนี้สวยมากๆนะพี่นะผมเจอมาก็เจอจะสึกๆนะครับเหรียญนี้สวย สวยมากๆคมกริบเลยนะพี่เห็นไหมบล็อกสดนะครับ ราคานี้นะครับ เต่าปลดนี้นี่30,000นะพี่นะโอ้โหเสียดายนะครับนี่ครับโอ้ พี่อะไรกดเวลาโอ้โห ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่มีน 17,000 บาท เหลือจะเชื่อนะครับนี่ครับ พระสวยนะครับก็ไล่เดิมๆนี่เพราะเพชรท่าหลวง สวยมากพี่เหรียญนี้สวยมากๆนะผมบอกเลยนะพี่นะสวยมากๆเลยนะครับนี่ครับ ปิดแล้วนะครับ สักครู่นะพี่นะ 18,400 บาทโอ้โหพี่ทวีนิดเดียวนะครับนี่ครับนะครับเดี๋ยวรอพี่โอ๊ตแป๊บนะครับ
อันนี้ปิดตาพ่อดิ่งวัดบางวัวเคยเห็นกันไหม search Google เจอ
ใช่
แต่ภาษาเรียกว่าโคตระหายาก โคตระหายากปิดตาคือต้องบอกครับว่า พ่อดิ่งวัดบางวัวเนี่ย ผมต้องบอกคุณเลยนะว่า เป็นพระสายเหนียวแล้วปิดตาเนี่ย คือพระอมรดีที่เด่นด้านมหาอุดอยู่แล้ว ใครได้ไป
อันไหนพี่
เนี่ยน้องต่อบอกปิดตาระดับตำนานแล้วพ่อดิ่งมาวัวหาตัวจริงยากมาก
ใช่
นะครับเมื่อกี้ใครได้ไปกดโอเคโอเคโอเคให้หน่อย
อ๋อพี่ช้างน้อยครับ
พี่โชติกรหรือไม่ใช่
พี่อ๋ออันนี้พี่โชติกร
พี่โชติกร
ใช่
นี่ ผมให้รูปในตำนานนี้ดีกว่า รูปถ่ายหายากกว่าเหรียญ
ใช่
แล้วไม่มีเหรียญพระพุทธชินราชหลังพ่อเพชรด้วย ถูกไหมครับรูปนี้หายากกว่าเหรียญแล้วต้นทุนการถ่ายภาพสมัยก่อนแพงกว่าต้นทุนการทำเหรียญ ครับพี่โชติกร นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีพระแบ่งปัน ถ้าคืนนี้ จะให้แบบว่าแฟนเพจมีความสุขก่อนนอน
ใช่
ใครเคยเห็น เล่นพระกันมาเก็บพระในบ้านหลายๆร้านนะใครเคยเห็นรูป นะ ถ่าย พระพุทธชินราชหลังหลวงพ่อเพชรบ้าง พ่อเพชรคือความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง พระพุทธชินราชคือนะพระพุทธแห่งชัยชนะ
ใช่
ชนะด้วยสมบูรณ์มั่งคั่งด้วยใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรับเหมา รายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ ถ้าจิตปิดท้ายต้องปิดท้ายด้วยแบบนี้ครับถึงจะจี๊ด2 นาทีพอ
เปิดแรกมาเวลาเดิมครับ
ผมบอกนะครับรูปถ่ายแบบนี้ไม่มีราคากลาง แล้วไม่มีเหรียญ ชินราชหลังพระเพชรแล้วเราใช้แต่ถ้าคนเพชรบูรณ์ไม่ใช่คนพิจิตรกับคนพิโลกจะรู้ดีว่า
ใช่พี่
นะฮะ สองจังหวัดนี้อยู่ติดกันและเป็นพระพุทธที่สมัยก่อนอยู่ในมณฑลเดียวกัน ผมบอกเลย รูปหายากกว่าเหรียญทำไมรูปพระเงินบางคารบานเป็นล้านทำไมรูปพระสุขบานเป็นล้าน สมัยก่อนรูปต้นทุนแพงกว่าเหรียญ โอ้โหหมดเวลารายการสุดท้าย ต้องบอกว่าทองหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วรูป10,000นี่น่าไม่น่าจะเป็นไปได้ ทองหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วรูป10,000นี่ไม่น่าจะเป็นไปได้หาของไม่ได้ด้วยเอา นะครับหาของไม่ได้ด้วย นี่ครับใครจะได้เป็นเจ้าของรายการนี้โอ้โหนี่เบียดจะมาเข้าวินกันเลยครับ นี่อันนี้คือรูปถ่ายเขาบอกรูปถ่ายมีคุณค่านะครับศักดิ์สิทธิ์ อ่ะใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับรายการสุดท้ายค่ำคืนนี้ พี่โชติกรบอกว่า คือวันนี้ขอเป็น Man of the Match สักวัน
ใช่ ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่โชติกรนะครับ 27,500 บาท
ผมบอกเลยนะครับว่า รูปเนี่ย หายากกว่าวัตถุมงคลอย่างอื่นทั้งหมด เพราะการถ่ายภาพสมัยก่อนขนาดคุณไปถ่ายภาพสมัครงานเขายังถามเลยเอากี่โหลเอากี่ใบโหลหนึ่งหรือครึ่งโหลแค่นั้นแหละในสมัยก่อนครับ รูปหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือผมส่งไปเลี่ยมทองแล้วอะ ครับชื่นชอบไลฟ์นี้ นะครับกด999ทิ้งไว้นะครับ